จิตเป็นธรรมชาติทั้งคิดอ่านอารมณ์รับรู้อารมณ์ไม่ได้เป็นเวลานานมาเทียบบันทึกเสียง เกิดทางตาเห็นกำหนด เห็นหนอ หูเกิดจิตทางหูเสียงหนอ กำหนดให้ชัดเจนถ้ามีสมาธิดีเสียงนั้นจะรู้เลยว่ามันโกหกหรือเปล่า เสียงนี้คบไม่ได้ ชัดเจนมากมีประโยชน์แก่ท่านเอง แต่คนมาปฏิบัติไม่ได้เคยกำหนดนี่เลยแล้วก็ท่านจะได้อะไร ไม่ไปเป็นฝึกมันไม่ถูกที่ กลิ่นหนอจมูกเนี่ย น่ากำหนดลิ้นรับรสเปรี้ยวหวานมันเค็มกำหนดเคี้ยวหนอกลืนหนอ เป็นต้น กายสัมผัสร้อนหนาวอ่อนแข็งนั่งลงไปกำหนด เท่านี้เอง เสียใจก็กำหนดอย่าเอาฝ่าความเสียใจทิ้งไว้ กำหนดให้มันหายไปเดี๋ยวนี้เลยแล้วเอาปัจจุบัน อดีตอย่าลื้อฟื้นเรื่องอื่นอย่าคิดจะชอบทำปัจจุบันเอาให้ได้ตอนนี้เอง เนี่ยจิตตานุปัสสนาธรรมานุปัสสนาเราจะได้กำหนดว่ารู้หนอที่ข้าพเจ้าทำไปผิดหรือถูก เป็นอกุศลหรือเป็นกุศลมันจะชัดเจนขึ้นดีกว่าเราไปอ่านหนังสือ ว่าเราทำมาเนี่ยใช้ไม่ได้ เป็นอกุศลควรละทิ้งเสีย เป็นทิฏฐิมานะที่เลวร้าย ละออกไปเสียมันจะบอกตัวเราเองมันจะเป็นผลงานของตัวเองได้ชัด เรียกว่าสติปัฏฐานสี่เป็นต้น ปวดหนอเนี่ยเรากำหนดไปหนักเข้ามันก็ตั้งอยู่ดับไปเอง ความปวดก็หายไปเองอย่างนี้เรียกว่าแยกรูปแยกนามแยกเวทนาได้ ในเมื่อแยกเวทนาได้แล้วมันก็เป็นปกติอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการทำสมาธิมันเป็นเหตุพลังจิตของชีวิตได้ชัดเจนมาก คุณค่าของสมาธิการเจริญสมาธิให้เกิดปัญญาเนี่ยมันต้องใช้สติด้วย จะเอาสมาธิพุทโธเฉยๆไม่ได้ต้องมีสติ สติเป็นตัวกำหนดระลึกชาติระลึกเหตุการณ์สัมปชัญญะต้องรู้ตัวถึงเรียกว่าธรรมะ อันเป็นประกอบด้วยสติสัมปชัญญะบอกไว้ชัดเจนมาก ชัดเจนแล้ว เนี่ยขอผู้ปฏิบัติธรรมทำให้ได้พองหนอยุบหนอบางคนก็พองยังไม่ทันยุบมันก็ยังไม่ทันหนอยุบไปแล้ว ยุบยังไม่ทันหนอพองขึ้นเนี่ย หายใจให้ยาวไว้ แต่หายใจยาวไว้ทำได้ เพราะว่าการทำเนี่ยมันไม่ใช่ของง่ายนะ ต้องฝึก แต่ฝึกไปแล้วก็จะได้ผลแต่โยมมาอยู่ปฏิบัติ7 วัน 7 คืน อย่าคุยกับใคร ตั้งใจปฏิบัติใน7 วัน 7 คืนได้ผลแน่ภายใน7 วัน ได้อะไรหรือได้ระลึกเหตุการณ์1ข้อ2รู้กฎแห่งกรรมอีก1ข้อ3แก้ไขปัญหาอีก1ข้อพอแล้วสำหรับ7 วัน แล้วกลับไปบ้านก็ไปทำที่บ้าน อย่าเอาไปทิ้งนะ เวลาไปทำธุรกิจเสร็จแล้วเราก็กำหนดอะไรก็หยิบอะไรก็กำหนดเสียงอะไรก็กำหนดมันได้ยินเสียงอยู่แล้ว